สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ องค์กรของท่านผู้ฟังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคลมากน้อยแค่ไหนครับ ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่เราพ้นเหตุการณ์โควิดมาเนี่ย เรื่องของการฝึกอบรม เรื่องของการพัฒนาพนักงานก็เริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติ วิทยากรบางท่านก็คุยกับผมนะครับ ก็บอกว่ามีความต้องการทางด้านการฝึกอบรมของลูกค้าเนี่ยเยอะมากขึ้นเยอะเลย เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด บางคนนี่เต็มนะตารางเต็มกันไปทั้งปีเลยก็มีตั้งแต่ช่วงแค่เพียงไตรมาสแรกเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทั้งปีก็ไม่เหลือตารางสล็อตที่จะให้กับคนอื่นเลย เพราะว่าถูกจองเต็มไปหมด เท่าที่สัมผัสดูก็เป็นลักษณะแบบนี้แนวโน้มคือเป็นอย่างนี้มากขึ้น นั่นแปลว่าองค์กรต่างๆให้ความสำคัญกับการบริหารทรัพยากรบุคคลมากขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้เราวันนี้ก็เลยเอาประเด็นเหล่านี้มาคุยกัน เพราะว่าใน ประสบการณ์ที่เคยผ่านกับเรื่องของ HRD มากับองค์กรต่างๆที่เป็นลูกค้านะที่มีโอกาสได้เข้าไปให้คำปรึกษาต่างๆเกี่ยวกับ HR เนี่ยนะฮะ ผมสามารถจัดองค์กรหรือบริษัทเนี่ยออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่ต่างกันนะฮะ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มบริษัทที่เชื่อว่าการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย มันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณอย่างมากมาย ดังนั้นผู้บริหารของกลุ่มบริษัทเหล่านี้ที่ไม่ค่อยมีความเชื่อเกี่ยวกับ HRD เนี่ยนะฮะ จะไม่มีนโยบายอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาพนักงานออกมาเลยนะครับ คือนโยบายหลักเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ การแสวงหากำไร การทำธุรกิจเป็นหลัก โดยที่มองข้ามเรื่องของการพัฒนาพนักงานไปทั้งหมดเลย ไม่มีการวางแผน ไม่มีการวางระบบการพัฒนาพนักงาน แม้กระทั่งเรื่องของการสอนงานโคชชิ่งกันเอง ก็ยังไม่มี คือมองข้ามกันไปซะหมด มองว่ามันเสียเวลาเคยคุยนะครับกับผู้บริหารที่อยู่ในกลุ่มนี้เขาเองเขาเชื่อมากๆเหมือนกันนะฮะว่าการพัฒนาคนอ่ะมันเหมือนกับได้ประโยชน์ในทางทฤษฎี มันมีประโยชน์แต่ในตำรานั่นแหละ การพัฒนาจริงๆโอ้ยมันเสียงบประมาณมากมาย ผมเห็นบริษัทเพื่อนผมนะเขาลงทุนกันตั้งเยอะตั้งแยะ แต่สุดท้ายพัฒนามาแล้วพนักงานก็เพ่นลาออกกันไป ไม่เห็นใครอยู่กับบริษัทสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทได้สักคน องค์กรก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นผู้บริหารกลุ่มนี้เขาก็มองแค่เพียงว่าถ้าเขาสามารถจะซื้อตัวคนเก่งๆมาเลยล่ะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งลงทุนพัฒนาเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ไหม คำตอบคือคนเก่งเหล่านั้นน่ะมันก็มีวันที่จะล้าสมัยในความรู้แล้วก็ทักษะที่เขามีจริงไหมฮะถ้าองค์กรไม่ได้ลงทุนในการพัฒนาอย่างน้อยก็ต่อยอดทักษะต่อยอดความรู้ที่มันใหม่ขึ้นเนี่ยนะฮะผมว่าคนกลุ่มนี้มันก็จะล้าสมัยเขาสักวันหนึ่งนั่นแหละยิ่งไปกว่านั้นผู้บริหารองค์กรเหล่านี้ผมว่าทุกองค์กรนะครับจะเดี๋ยวนี้ก็จะคิดเหมือนกันคือจะต้องหาสิ่งใหม่ๆมี innovation มี product มีวิธีการทำงานใหม่ๆเพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายให้องค์กรได้เป้าหมายได้ยอดขายได้กำไรตามที่ผู้บริหารเขาต้องการเขาก็เลยต้องมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆนโยบายใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโดยลืมไปว่าไอ้หน้าที่ใหม่เนี่ยมันก็ต้องการทักษะความรู้ใหม่ๆประกอบด้วยเช่นกันงานถึงจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นสุดท้ายในระยะยาวนะครับคนกลุ่มที่เราไม่ได้ลงทุนพัฒนาเลยก็จะไม่มีองค์ความรู้พร้อมไม่มีทักษะพร้อมที่จะเดินหน้าให้กับองค์กรเขาก็ต้องวนเวียนหาคนใหม่ซื้อคนใหม่เข้ามาคนเก่าก็กองไว้ตรงนั้นฮะสุดท้ายมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวพนักงานด้วยและกับองค์กรด้วยมันเหมือนกับเรามองพนักงานมองทรัพยากรบุคคลเป็นแค่เพียงเครื่องจักรเครื่องหนึ่งที่พอถึงเวลาเก่าก็โละมันทิ้งซะ ทั้งๆที่ทรัพยากรบุคคลมีโอกาสพัฒนาได้ต่อยอดได้มันไม่เหมือนเครื่องจักรนะครับใช้มาก็มีแต่ค่าเสื่อมแต่คนเนี่ยแน่นอนร่างกายมันอาจจะเสื่อมแต่ว่าในเชิงของประสบการณ์การเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดในองค์ความรู้ทักษะเนี่ยมนุษย์เรามันมีสิ่งที่มันต่างจากเครื่องจักรก็ตรงนี้แหละ ดังนั้นกลุ่มแรกเนี่ยก็เลยทำให้องค์กรอาจจะถ้าเป็นในยุคนี้นะฮะก็จะขยับเขยื้อนช้าๆไปเรื่อยๆบางครั้งต้องการไปเร็วแต่คนไม่พร้อมผ่านไปสัก 10-20 ปีจะเจอคนเก่าๆแก่ๆกองอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรต่อยอดได้เพราะอะไรเพราะองค์กรไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยอันนี้คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2คือเริ่มให้ความสำคัญแต่ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องๆไปดีกว่านะคือเขาบอกว่าเขามีการอบรมนะพอเป็นพิธีคืออบรมในสิ่งที่พนักงานยังทำไม่เป็นหรือขาดความรู้ในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นในบางปีที่มีนโยบายใหม่ๆแล้วปรากฏว่า HR ก็บอกนายว่าเอ้ยเนี่ยถ้านายทำเรื่องนี้นะคนของเรายังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นก็ต้องอบรมกันหน่อยละนายก็จะเซ็นอนุมัติมาว่าอ่ะงั้นก็ไปอบรมปีนี้เพื่อให้งานตรงนั้นมันทำได้นะเดินงานมันจะได้เดินไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จแต่จะไม่มีการวางแผนพัฒนาต่อยอดใดๆนะครับจะเป็นการลักษณะของการอบรมเพื่อรองรับการทำงานที่มันยังขาดองค์ความรู้ขาดทักษะอยู่ถามว่ากลุ่มที่2นี้มีเยอะไหมมีฮะก็มีในหลายๆองค์กรที่ เริ่มที่จะเห็นความสำคัญของการพัฒนาคน อาจจะมี HR มือใหม่ๆเข้าไปผลักดันจนกระทั่งทำให้นายหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องการพัฒนาทรัพยากรบุคคลก็ เริ่มเจียดงบประมาณมาให้บ้างว่าเอาเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคุณคิดให้มันต่อยอดกับกลยุทธ์กับแผนงานขององค์กรก็แล้วกันพนักงานเราจะได้พร้อมที่จะโตไปด้วยกันอันนี้คืออบรมเป็นจุดๆถามว่าดีขึ้นไหมผมว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้คนเราเก่งขึ้นทันสมัยมากขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าประเด็นที่ตามมาคือพนักงานอาจจะยังงงๆว่าอ้าวแล้วไม่ต่อเนื่องแล้วยังไงเหรอถึงเวลาทำไม่ได้ถึงจะมาอบรมใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเคสของกลุ่มที่2องค์กรกลุ่มที่3จะเป็นองค์กรที่มีการวางแผนการฝึกอบรมพนักงานอย่างเป็นอย่างดีเลยนะครับคือไม่ใช่แค่อบรมนะฮะวางแผนการพัฒนาพนักงานเลยมีการนำเอาผลงานในแต่ละปีมาวิเคราะห์กันอย่างจริงจังโดยผู้จัดการโดยหัวหน้างานนี่แหละครับที่เขาได้รับการสนับสนุนจะต้องมองให้ออกว่าลูกน้องของตัวเองเนี่ยผลงานออกมาถ้าผลงานดีก็ต้องมองนะครับมองเหมือนกันไม่ใช่ผลงานดีไม่ต้องพัฒนาพนักงานลูกน้องของเราคนไหนผลงานดี HR ก็จะมี นโยบายหรือมีแผนงานในเชิงที่ว่าจะต่อยอดออกไปยังไง ถ้าลูกน้องคนนั้นเจ๋งอยู่แล้วฝีมือดีผลงานดีเราก็ต้องมองในอนาคตเขาว่าถ้าดีจริงๆคนคนนี้จะเติบโตต่อไปในองค์กรเนี่ยเขาจะต้องพัฒนาต่อยอดในเรื่องอะไรบ้างก็วางแผนออกมาเลย นะครับส่วนพนักงานที่มีผลงานไม่ดี ที่ยังต้องพัฒนาอันนี้ก็ต้องวางแผนอยู่ดีแต่จะเป็นการวางแผนพัฒนาเพื่อทำให้ผลงานปัจจุบันเขาดีขึ้นให้ได้ตามเป้าเพราะฉะนั้นองค์กรกลุ่มนี้ครับเขาจะเอาแบบประเมินผลงานแบบฟอร์มบริหารผลงานต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์กันจริงจังเลยนะครับว่าใครจะต้องพัฒนาในเรื่องอะไรต่อยอดไปในอนาคตหรือต่อยอดในการพัฒนาผลงานปัจจุบันโดยที่จะวิเคราะห์ออกมาอย่างชัดเจนทั้งความรู้ทักษะรวมถึงคุณลักษณะต่างๆในการทำงานสิ่งเหล่านี้จะวางเป็น step เลยจนถึงจุดที่เราเรียกว่าเรามีแผนการพัฒนาพนักงานรายบุคคล องค์กรที่มี IDP ไม่ได้แปลว่าองค์กรท่านจะมีการ เรียกว่า ไอเดียในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลอย่างเต็มที่แบบในกลุ่มที่3นะครับบางองค์กรมีเป็นแผ่นกระดาษเฉยๆจริงๆก็มีนะฮะผมเข้าไปเช็คองค์กรต่างๆในเรื่องของระบบ HR เนี่ยเจอแบบนี้เยอะครับเครื่องมือมีหมดนะฮะเรื่องของ Training Roadmap เรื่องของ Career Path Career Plan IDP มีทุกอย่างครับ Competency แตกยอด Proficiency Level มีครบถ้วนจริงๆแต่ไม่ได้หยิบเอามาใช้ในการวางแผนพัฒนาทรัพยากรบุคคลเลย ผมว่านี่ทำไปก็เท่านั้นแหละ <laughs> คือถ้าเรามีระบบแต่เราไม่ใช้หรือผู้บริหารไม่ได้มองประโยชน์ของมันเลยเนี่ยเท่ากับว่าเรามีระบบแต่องค์กรยังเป็นแบบกลุ่มแรกนะครับคือไม่ได้ให้ความสำคัญอะไม่ได้เชื่อว่า Human Resource Development จะมีประโยชน์กับองค์กรแต่ถ้าเรามีทุกอย่างแล้วเราลงมือใช้มันจริงๆเนี่ยนั่นแหละครับแปลว่าเราจัดอยู่ในองค์กรกลุ่มที่3ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคล หลายคนถามว่ากลุ่ม3เนี่ยจะต้องเป็นองค์กรขนาดใหญ่ร่ำรวยมีเงินเยอะใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ฮะ องค์กรขนาดเล็กบางองค์กรที่เป็นสตาร์ทอัพที่เริ่มเรียกว่าอยู่มาสักพักนึงแล้วแต่ก็ยังมีคนไม่เยอะเพราะเป็นสตาร์ทอัพนะฮะเขาก็ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับส่งพนักงานไปเรียนรู้มีการวางแผนต่อยอดเพราะอะไรเพราะธุรกิจเขาต้องเคลื่อนได้ด้วยความรวดเร็วถ้าช้าๆไปช้าๆรู้ช้าๆรู้ทีหลังคนอื่นผมว่าธุรกิจกลุ่มนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกันดังนั้นผู้บริหารก็เลยให้ความสำคัญว่าคุณจะต้องมีการพัฒนาอยู่ทุกปีต่อยอดทุกปีเพื่อให้เอาความรู้เหล่านี้มาใช้ในการทำให้องค์กรไปสู่เป้าหมาย นี่คือองค์กร3กลุ่ม ที่ท่านผู้ฟังลองฟังดูก็ได้ครับแล้วลองประเมินดูว่าองค์กรของเราจัดอยู่ในกลุ่มไหนในมุมมองของ HRD ยิ่งในยุคนี้นะครับเราเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้เลยถ้าเราต้องการจะขับเคลื่อนองค์กรท่านคงต้องไปคุยกับ CEO ท่านอะเพราะ CEO บางองค์กรนี่แบบ ไฟแรงมากนะฮะอยากที่จะพัฒนาองค์กรตัวเองไปให้เร็ว เร็วมากนะฮะธุรกิจไปให้มันเร็วคิดนู่นคิดนี่มีโปรเจกต์ต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ท่านลืมอะไรลืมมองกลับมามองว่า ทรัพยากรบุคคลของเราพร้อมไม่พร้อมดังนั้น HR ก็เลยเป็นจุดกลางตัวเชื่อมตรงนี้แหละท่านคงจะต้องไปกระตุ้นเตือนบอกกับ CEO ขององค์กรท่านนะครับถ้าเขายังมองไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ว่า เป้าหมายของท่านที่ต้องการเนี่ยมันจะบรรลุไม่ได้เลยถ้าพนักงานเราไม่พร้อมนะครับดังนั้นเหมือนกับเราดูแลต้นไม้อยากให้ออกดอกออกผลเหมือนกันเราอยากให้พนักงานมีผลงานที่ดีก็เหมือนต้นไม้ออกดอกออกผลสวยงามเนี่ยสังเกตไหมเราคงไม่ได้ทิ้งขว้างต้นไม้เนาะเราคงต้องคอยรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลคอยกำจัดวัชพืชเพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายให้ต้นไม้ต้นนี้ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่แล้วมันพร้อมที่จะออกดอกออกผลให้เราใช้งานได้เช่นกันฮะ พนักงานเองก็เหมือนกันเข้ามาอย่าคิดว่าเขาจะทำงานได้เลยท่านก็ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินนะฮะใส่ความรู้เพิ่มเติมดูแลเขาอะครับเพื่อให้เขาสร้างผลงานที่ดีให้เราได้นั่นเอง นะดีกว่ามีผู้บริหารบางกลุ่มที่เคยถามนะฮะอันนี้เป็นเขาเคลมกันว่าเป็นผู้บริหารของต่างประเทศเขาถามกันว่า ถ้า คือ CEO อะถามตัว CFO ถาม CEO ว่าเนี่ยถ้าเราลงทุนพัฒนาพนักงานแล้วพนักงานลาออกละท่านจะทำยังไง CEO ไม่ตอบ CEO ถามกลับว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่ลงทุนแล้วเขายังอยู่ทำงานกับเราต่อล่ะคุณจะทำยังไง นะก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เป็นข้อคิดสำหรับท่านที่กำลังจะเริ่มพัฒนาปรับปรุงระบบ HRD ของบริษัทนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียไปคุยกับ CEO ของท่านได้ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ